ค่ะไปติดตามกรณีนี้กันสักนิดนึงค่ะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมเนี่ยนะคะมันมีเหตุชายคนหนึ่งไปก่อเหตุใช้อาวุธปืนนะคะแล้วก็ไปจี้ชิงทรัพย์คนขับรถแท็กซี่แล้วก็เอาทรัพย์สินรวมถึงรถแท็กซี่ของเขาไปด้วยเนี่ยนะคะแล้วก็หลบหนีไปสุดท้ายค่ะติดต่อเข้าขอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะเจ้าตัวเองเนี่ยก็อ้างว่าที่ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบค่ะเขาไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าที่รวมถึงต้องไปกู้ยืมเงินนอกระบบด้วยค่ะ จากเหตุเจ้าหน้าที่จับกุมคนร้ายค่ะใช้อาวุธปืนจี้ชิงทรัพย์นายนิวัฒน์อายุห้าสิบเก้าปีคนขับรถแท็กซี่นะคะสีเขียวเหลืองก่อนชิงรถพร้อมเงินสดจำนวน สามพัน บาทหลบหนีไปนะคะเหตุเกิดเมื่อช่วงวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาบริเวณถนนอนามัยลิ้มกุลนะคะหมู่ที่สามตำบลหนองเพรางาเอ่อขออภัยค่ะที่หมู่ที่สามนะคะที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะต่อมานะคะคนร้ายเนี่ยได้หลบหนีไปพร้อมกับอาวุธปืนแมกกาซีนขนาดจุดสี่ห้าพร้อมกระสุนปืนค่ะไปอยู่ที่ตำบลศรีสะทองที่นครชัยศรีนะคะจังหวัดนครปฐมก่อนจะติดต่อเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อมาค่ะพันตำรวจเอกเมธสนนนาขวัญนะคะผู้กำกับสภ.ไทรน้อยค่ะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้นำตัวนายวอซึ่งก็คือผู้ต้องหาเนี่ยแหละค่ะอายุสี่สิบเก้าปีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพจากการสอบถามผู้ต้องหานะคะก็ทราบว่าผู้ต้องหาเนี่ยประกอบธุรกิจซ่อมรถจักรยานยนต์แต่ว่าประสบปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็เป็นหนี้นอกระบบนะคะเลยมาก่อเหตุจี้ชิงทรัพย์แท็กซี่ในช่วงเช้ามืดโดยก่อเหตุเนี่ยนะคะได้ใช้อาวุธปืนจี้แล้วก็นำเงินสดจำนวน สามพัน บาทไปด้วยหลังจากนั้นค่ะเขาก็มีการนำรถเนี่ยมาทิ้งไว้ยังที่เกิดเหตุนะคะเนื่องจากว่าระบบสตาร์ทรถเนี่ยต้องใช้รีโมทคอนโทรลจึงไปต่อไม่ได้ส่วนอาวุธปืนเนี่ยเขาก็อ้างว่าเป็นมรดกตกทอดของตัวผู้ต้องหาเองก็คือของนายวอเองเนี่ยนะคะ เบื้องต้นค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาชิงทรัพย์โดยมีอาวุธปืนนะคะแล้วก็มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชนค่ะ
ก็สืบเนื่องจากวันที่หนึ่งเช้าวันที่หนึ่งนะครับได้มีเหตุคนร้ายนะครับใช้อาวุธปืนนะครับจี้ชิงทรัพย์รถแท็กซี่นะครับแล้วก็หลบหนีไปนะครับทาง ฝ่ายสืบสวนของ ภาคหนึ่งนะครับได้ร่วมกันสืบสวน นะครับ จนทราบตัวคนก่อเหตุนะครับแล้วก็มีการออกหมายจับนะครับก็เมื่อวานนี้นะครับก็ทางผู้ต้องหาได้ติดต่อขอมอบตัวนะครับกับทางเจ้าที่ตำรวจนะครับก็เราก็ทำการจับกุมตัวตามหมายจับนะครับจากการสอบสวนผู้ก่อเหตุเนี่ย ซักไซไล่เลียงถึงมูลเหตุที่ที่ที่กระทำความผิดเนี่ยก็ได้ความว่าตัวเขาเองเนี่ยเปิดร้านซ่อมรถจักรยานยนต์นะครับก็มีปัญหาทางด้านธุรกิจก็เลยไปกู้หนี้ นอกระบบมานะครับก็ถึงระยะเวลาที่จะต้อง ผ่อนชำระก็ไม่มีเงินนะครับก็ ไม่มีหนทางใดที่หาเงินได้ก็เลยคิดสั้นนะครับประกอบกับอาวุธปืนเนี่ย ตัวผู้กระทำความผิดเนี่ยมีอาวุธปืนที่เป็นอาวุธปืนมรดก นะครับของทางบ้านติดตัวอยู่นะครับเช้าวันดังกล่าวเนี่ยก็เห็นแท็กซี่ของผู้เสียหายนะครับจอดอยู่ นะครับทางผู้ทางผู้ต้องหาเนี่ยก็เดินเดินขึ้นรถไปนะครับแล้วก็เรียกให้ไปส่งทำทีว่าให้ไปส่ง สถานที่ก็นู่นนี่นั่นขับวนอยู่สักประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับก็พอไปอยู่ในที่เปลี่ยวก็ชักอาวุธปืนออกมาแล้วก็ก่อเหตุนะครับก็ได้ทรัพย์สินไปเป็นเงินสด จำนวน สามพัน บาทนะครับส่วนรถแท็กซี่เนี่ย ปรากฏว่ารถแท็กซี่คันนี้ใช้กุญแจรีโมทสตาร์ทนะครับกุญแจเนี่ยอยู่ที่ผู้เสียหาย เมื่อรถกับรีโมทเนี่ยแยกกันก็ทำให้รถร้องนะครับแล้วก็มีปัญหาขัดข้องในเรื่องของการขับรถ คนร้ายก็เลยนำมารถมาจอดทิ้งไว้ที่นี่นะครับแล้วก็หลังเกิดเหตุก็มีการรื้อค้นอะไรต่างๆเพื่อจะหาทรัพย์สินมีค่า นะครับแล้วก็หลบหนีไปก็ ช่วง จากการสอบถามเนี่ยก็คือว่าช่วงเวลาที่ก่อเหตุประมาณตีห้าก็ จะจะดีที่สุดก็คือแท็กซี่เนี่ยแหละครับเพราะว่าธุรกิจอย่างอื่นหรือว่าคนประกอบอาชีพอื่นๆเนี่ยก็ยังไม่ได้ เปิดร้าน หรือว่าออกมาที่บริเวณถนนเท่าไหร่ครับก็จากการตรวจสอบในระบบเนี่ยเคยโดนข้อหาพกพาอาวุธปืนในเขต จังหวัดนครปฐม นะครับแล้วก็มีเรื่องยาเสพติด ในเขตพื้นที่จังหวัดนนทบุรีครับก็ก็ฝากไปถึง บุคคลที่ประกอบอาชีพรับจ้างสาธารณะนะครับก็ในความจำเป็นในอาชีพก็คือต้องรับคนไม่เลือกหน้านะครับก็ขอให้พึงสังเกตระมัดระวัง นะครับ หากผิดสังเกตเนี่ยก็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 ดูตามสถานการณ์ว่าควรจะรับหรือไม่รับอย่างไรนะครับหรือถ้าเกิดหากรับแล้วเนี่ยก็ขอให้มีสตินะครับพยายาม คิดว่าคนนั้นคือคนร้ายและจะกำลังจะก่อเหตุเนี่ยพยายามหาตำรวจเข้าไปที่สถานที่ต่างๆที่มีผู้คนจำนวนมากนะครับก็อาจจะทำให้ลด ปัจจัยในการก่อเหตุได้ครับ
เบื้องต้นดำเนินคดีอะไรบ้าง
ก็เบื้องต้นเป็นเรื่องของการชิงทรัพย์โดยมีอาวุธปืนนะครับโดยใช้ยานพาหนะ นะครับส่วนในเรื่องของการ มีมีปืนลั่นนะครับก็เดี๋ยวเรากำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเป็นเรื่องพยายามฆ่าหรือไม่เนื่องจากทิศทางของอาวุธปืนของลูกกระสุนปืนเนี่ย พุ่งตรงไปบริเวณคน ที่นั่งคนขับ นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูข้อเท็จจริงอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่าเป็นไปตามนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวเราอาจจะต้องแจ้งข้อหาเพิ่มในเรื่องพยายามฆ่าด้วยก็คัดค้านโดยโดยกฎหมายอยู่แล้วเนื่องจากมีอัตราโทษสูงของกลางก็จะเป็นอาวุธปืนนะครับจุดสี่ห้าเป็นปืนมีทะเบียน